สมัยก่อนถ้าที่จำได้นะ ตอนเด็กๆมันจะเป็น magazine เป็นนิตยสารถ้าเปรียบสมัยนี้ก็เหมือนวันทูคาอย่างเงี้ยเหมือนเว็บรวมตลาดรถเงี้ยแต่สมัยก่อนมันยังไม่ได้นิยมเว็บไซต์ไงเพราะเขาก็จะส่งรูปส่งช่างภาพมาถ่ายรูปให้จำได้สมัยเรียนจบใหม่ๆนะหน้าที่แต่ละสัปดาห์คือต้องออกไปเลื่อนรถเลื่อนรถขึ้นหน้าออกแดดให้ช่างภาพมาถ่ายและถ่ายได้แค่ภาพเดียวนะ1คัน1ภาพ1คัน1ภาพแล้วก็จะมีท่ายอดนิยมคือจอดเฉียงๆสมมตินี่เป็นรถก็จะจอดเฉียงๆแล้วถ่ายคันที่1จบข้อดีก็คือเลื่อนรอบเดียวถ่ายไม่เหมือนสมัยนี้นะต้องถ่ายที่20กว่าภาพเงี้ยสมัยก่อน จบไอ้คันนึงแล้วก็มาเรียงกันเป็นตับใน1คอลัมน์ตุ๊ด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 เราจะต้องซื้อพื้นที่บน magazine นี้นะแล้วก็จะใต้รูปมันก็จะมีลงปีก่อน97 Toyota Corona Exia 2.0 GXI อะไรเงี้ยก็จะแบบย่อกันให้สั้นและที่พลาดไม่ได้คืออวทมแอร์วิทยุเทปแม็กอะไรเงี้ย แล้วทุก keyword ที่ทุกเต็นท์จะมีเหมือนกันรถบ้านมือแรกสภาพสวยแล้วก็ลงราคา แค่เนี้ยทั้งหมดต้องให้จบภายใน1ตารางนิ้วแล้วก็มาเรียงกัน เรียงกันถ้าบางเต็นท์รถเยอะเยอะหน่อยรถรูปรถก็จะเล็กตาม <laughs> คือสมัยก่อนสื่อสมัยก่อนเขาไม่ได้ให้ดูรายละเอียดรถเยอะให้รู้แค่ว่ามีแล้วมึงไปติดต่อกันเองมันก็จะมี2อย่างคือ walk in กับนิตยสาร magazine นะอันนี้คือยุคโบราณต่อมาค่อยเป็นเว็บไซต์ แล้วก็ต่อมาค่อยเป็นยุคโซเชียลเป็นเฟซมา YouTube มา TikTok อะไรมาเลย